Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขาย โครงการบ้านและที่ดินติดทะเล ซึ่งด้านหน้าโครงการติดถนนสายสุขุมวิทและด้านหลังของโครงการติดชายหาดค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้ที่เราจะรีวิวเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตารางวา สามห้องนอน หก ห้องน้ำ มีโรงจอดรถขนาดจอดรถยนต์ได้สองคันค่ะมีพื้นที่ใช้สอยถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตร ติดทางสาธารณะถึง สอง ด้าน ด้านกว้างประมาณ ยี่สิบสาม เมตร และด้านยาวประมาณ ยี่สิบห้า เมตร รูปแปลงที่ดินสี่เหลี่ยมสวยงามค่ะ
Premium Beat dot com.
ภายในโครงการมีระบบรปภ.รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถนนภายในโครงการมีขนาดกว้างขวางเลยค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างสร้างใหม่ของโครงการค่ะ ตอนนี้มีบ้านสร้างใหม่อยู่เพียงสองหลังเท่านั้นนะคะ หลังแรกหลังนี้ค่ะ เข้ามาจะมีโรงจอดรถขนาดจอดรถยนต์ได้สองคัน รอบบ้านมีพื้นที่จัดสวนหย่อมสนามหญ้าไว้ สามารถเดินเชื่อมกันรอบบ้านเลยค่ะ และเชื่อมกับโรงจอดรถยังมีห้องแม่บ้าน ห้องเก็บของ ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ
Premium Beat dot com.
รอบบ้านปูสนามหญ้าจัดตกแต่งไม้ดอกไม้ประดับร่มรื่นสวยงามมีความสบายตาค่ะ นอกจากบ้านจะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะแล้วถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตร พื้นที่สนามก็ยังมีความกว้างขวางค่ะ และยังมีสระว่ายน้ำขนาดความกว้างประมาณ สี่ เมตร และด้านยาว แปด เมตร เข้ามาภายในบ้านด้านซ้ายมือจะเป็นห้องรับแขกขนาดใหญ่ ติดตั้งบานกระจกขนาดใหญ่รอบห้องนี้สามารถมองเห็นวิวสนามหญ้า ด้านขวามือก็ยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ถัดมาจากห้องรับแขกนะคะ ก็จะเป็นส่วนโซนพื้นที่ของกลางบ้าน ด้านกลางบ้านจะเป็นกระจกใสสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำ ตรงกลางยังมีห้องครัวหนึ่งห้อง built-in ไว้พร้อมใช้งาน ถัดจากโซนกลางชั้นล่างก็ยังมีห้องโถงที่จัดทำในลักษณะของห้องประชุมหรือว่าโซนพื้นที่ห้องนั่งเล่นก็มีความกว้างขวางมากนะคะ และเชื่อมด้วยห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ห้องนี้จะจัดแต่งเฟอร์นิเจอร์โทนสีธรรมชาติ สวยงามกว้างขวางประตูบ้านบันไดและพื้นบ้านชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นไม้สักทองแท้ ซึ่งจะตัดกับโทนสีธรรมชาติของดีไซน์บ้านหลังนี้เลยค่ะชั้นสองจะมีสามห้องนอน สามห้องน้ำ เป็นห้องนอนสามห้องที่มีขนาดกว้างขวาง มีห้องน้ำภายในตัวทุกห้อง มีพื้นที่ห้องแต่งตัวและยังมีระเบียงกว้างๆเชื่อมทุกห้องเลยค่ะ ห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนห้องที่สองถือว่าเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งห้องนี้มีความพิเศษตรง Walk-in Closet ขนาดกว้างขวาง และมีห้องน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ยังเชื่อมด้วยระเบียงทั้งด้านหน้าและด้านข้างด้วย ซึ่งระเบียงขนาดกว้างขวางมากค่ะ
Premium Beat dot com.
ห้องนอนห้องที่สามก็ขนาดไม่เล็กนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ของ Walk-in Closet เป็นห้องแต่งตัว รวมถึงก็เชื่อมระเบียงกว้างๆเช่นกัน ซึ่งทุกห้องภายในบ้านหลังนี้จัดตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in โทนสีธรรมชาติ ด้วยการดีไซน์การออกแบบบ้านอย่างดีนะคะ ห้องทุกห้องจะมีเพดานสูง ทำให้ห้องภายในบ้านหลังนี้มีความโล่งโปร่งสบาย ความพิเศษของบ้านหลังนี้ที่เพิ่มเติมมาจากบ้านสองชั้นธรรมดาก็คือมี terrace ชั้นบนค่ะเป็นระเบียงด่านฟ้ากว้างๆชมวิวทะเล และชั้นนี้ยังมองเห็นสระว่ายน้ำด้วยค่ะ บ้านหลังนี้เบ็ดเสร็จแล้วที่ดินพร้อมบ้านอยู่ในราคา สามสิบห้า ล้านบาทค่ะ ราคานี้ก็คือจัดตกแต่ง built-in เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างให้นะคะ ซึ่งตอนนี้บ้านตัวอย่างอาจจะไม่เหลืออยู่ให้ลูกค้าซื้อนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ค่ะ มีที่ดินอีก สิบสี่ แปลงสุดท้าย เริ่มต้นแปลงละ หนึ่งร้อย ตารางวาที่ดินภายในโครงการสวยๆ เหลือเพียง สิบสี่ แปลงสุดท้ายแล้วค่ะ ที่ดินแต่ละแปลงจัดสรรไว้ให้สวยงามเป็นที่เนินสูง แล้วก็สร้างบ้านเห็นวิวทะเลเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นของที่ดินตารางวาละ หนึ่งแสน ต้นๆ แปลงที่สวยใกล้ทะเลก็เพียงตารางวาละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับที่ดินโดยรอบข้างขายไร่ละ หกสิบ ล้านบาทขึ้นไปนะคะ ที่ดินแปลงเล็กของเราก็ยังถือว่าราคาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ซึ่งภายในโครงการก็วางระบบสาธารณูปโภคครบถ้วนมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีสโมสรคลับเฮาส์ชายหาดมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ และยังมีฟิตเนส ห้องซาวน่า มีพื้นที่ส่วนกลาง เดินลงชายหาด ชายหาดก็มีความเงียบสงบค่ะ น้ำใส ทะเลสวย ใกล้กับหาดจอมเทียนและสวนนงนุช สนใจนัดชมกันก่อนได้เลยค่ะ
Premium Beat dot com.